5 วิว่ะ โอ้โห
กลับเลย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 อินอินอิน ตายเปล่าวะ
วิ่งชนมันวิ่งชนมัน อ๋อมาอยู่กับไฟวะ วิ่งชนมัน มาดิครับ แหมงั้นเก่งงั้นเก่ง นี่ อืมอืม อืม อืม โอ้โห โอ้โหมา3เลย Very good First บาทเลยครับผมโทษครับโทษครับ กลาง2ครับ
Ready! Help me out here, Agni!
ขออนุญาตเคลียร์คีย์ก่อน
North, south, east, and west? Can we just call it up, down, right, and left?
น่ารำคาญเอ้ยจับไปแล้วพี่จับไปแล้ว เอ้าไปไหนวะน่ะ เอ้ามันไปไหนวะน่ะกลางหายครับ เลสครับอยู่เลสตวง ถอยเลยถอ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 ย มาคุย ถอยเลยครับถอยเลย
Focus on their assassin.
An enemy has been defeated.
อือหือ
An enemy has been defeated. Can we just call it up, down, right, and left?
โอ้โหว้าวแดก
I know a shortcut through here.
อือหือ อือหือ5 วิว่ะ
You run!
<laughs>
If you can't stand the heat,
บอกเรียกมาคุยกับป้อม
get out of the kitchen!
Your team has destroyed a tower. Shut down. Attack the enemy tower.
ลิกเตอร์หายป่ะ
Enemies missing. Retreat.
มาคุยกับกู
North, south, east, and west? Can we just call it up, down, right, and left?
Attack the enemy tower.
If you can't stand the heat, get out of the kitchen!
อือหือ อ้าวกูเข้าไป เมาโทษทีเข้าไปทำอะไรนะ
And left?
เอ้าว้าวแดก
Wait, I'm past this rock already!
ตีเจอร็อคซี่ตี ตายโหงนะ หนืดซะหนืดซะหนืดซะ ไฟเผา มาแล้วจ้า
If you can't stand the heat,
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
If you can't stand the heat, get out of the kitchen!
กรี๊ด
Let's check the map.
Your team has destroyed.
อ้าวไม่โดนนะฮะ
Ally has been defeated.
โอ้โหพลาดนะครับ เฮ้ยโอ้โห ว้าว
Shut down.
โอ้โห
กลับเลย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 อินอินอิน ซื้อตายเปล่าวะ เออรอซื้อไปรอซื้อ เออรอซื้อไป สวยสวยโอ้ กับ ขายรองเท้านะครับผม บางไปไหนสลิกเสร็จ เป็นโซนฟูดทารอนต้องออกไหม เกมนี้ทารอนไม่ต้อง
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
มาพี่เจพี่เจ เราไม่บนก็ล่างนะเราไปล่างดีกว่าพี่เห็น ส้มโอไหมส้มโอ มาตามส้มโอไปดีกว่าปะ
Wait.
เดดแคมป์นะเดี๋ยวมีคนมาอีกแล้ว
Wrong already.
เดินหาได้ปะไฮเตะตามมาอยู่
กลางสองครับ
อย่าชนหวาดอย่าชนหวาดคนนี้นะ
น่าจะเข้าพรุ่งนี้แหละ เข้าแล้วฟ้า
Roxie มันจะเปล่าประโยชน์ตอน Roxie มันเดินเล่นอ่ะ มันไม่ได้ดันนะมันเดินไป
ได้อยู่นะอ้าวตู้
ฟาร์ม
มันเสียแข็งแล้วมันเสียแข็งแล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ยหมาเข้าหลังใครอ่ะ ได้อยู่ครับ very good
ตาม
<laughs> ก็เกือบอยู่นะเนี่ย
มีคนมาซื้อของอะไรตอนนี้ครับผม
มาคุยกับพี่หน่อยเซ เกือบพาแพ้เหมือนกันนะเนี่ยผม
ใจเย็นพี่น้อง
very good ครับ เพราะผมไม่ได้เดินเล่นพี่แชมป์แหม <laughs> มันพุ่งหาเมฆตลอด
อ่ะได้อีกตาหนึ่งไว้ได้อีกตาหนึ่ง
โอ้โห
ขายของก่อนนะครับ
ขอบคุณสำหรับ Subscribe นะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย